วันนี้ผมจะมาเล่นเกมขับรถนะครับผม ครับผม วันนี้ขอเลือกรถก่อนนะครับ คันไหนดีครับผม เออคันนี้ คันนี้ จำได้ อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ น่าจะคันนี้นะ ใช่ครับผม เล่นคันนี้เลยครับ ไปแล้วครับ <coughs> รถชนกันนะครับผม สนามนี้ครับ <laughs> ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะครับผม คันนี้แค่วิ่งเร็วนะครับผม ถ้าชนคนอื่นทีนึงเราก็แตกเหมือนกันครับ โอ้โห โดนยับครับ โอ้ โอ้ เอาละ เอา เดี๋ยว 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 ไม่น่าจะรอดครับ โอ้ ชนอีก ครับผม ไป โอ้ ครับผม ทำไม เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค เลี้ยว คันนี้เลี้ยวน้อยมากเลยครับผม คือขับยากมากเลยฮะ เย้ย โอ้โห โอ้ย แตกสักที ลืมเปิดเสียงนะครับเมื่อกี้ โอ้ เปิดวอ ลืมเลย อ้าว เราแตกนะครับผม ยังไม่ถึงไหนเลย เอ้ย โอ้ กดไม่โดน โอ้ย ชน ชน โอ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้โห เอาตัวหมุนเลยทำ เฮ้ย โอ้ กระโดดไปแล้วครับ โอ้โห ไต่ ไต่ เดี๋ยว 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 โอ้ โอ้ โอ้โห ยิงแล้วประตูเปิดเลย โอ้ย ผมว่าผมน่าจะรอดนะตานี้ รอดถึงที่ 3 นั่น ที่ 4 แล้ว สองละ เออ ชนะเฉยครับผม ที่ 2 ไปชนกำแพงครับผม กลับบ้านนะครับผม ไปเล่นอีกคันหนึ่งครับ คันนี้เอาไปเล่นเรสนะครับผม โอเค โอ้ <coughs> มาแล้วครับผม อันนี้ ไม่น่ารอดครับ ไปเร็วๆ อย่า โอ้โห ชน เอาทางนี้เหรอ โอ้โห ดริฟต์อย่างมันครับผมตอนนี้ โอ้ พุ่งไป โอ้ย ชนคว่ำไหมน่ะ โอ้โห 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 ยังเอาขึ้นมาต่อได้นะครับ โคตรมัน เอ้ย ที่ 2 นะครับผม เกือบแล้วครับผม เล่นอีกทีนะครับ มันมากเลย เหิน โอ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ย เดี๋ยว โอ้ ชนอีก เอา ช แซงไปแล้ว โอ้ย ชนเสาไฟ ไม่นะ โดนแซง เอา นั่น นั่นแหละ อื้อหือ เดี๋ยว เดี๋ยว อื้อหือ คว่ำไปสองคัน เอาทางนี้เหรอ โอ้ เฮ้ย <coughs> พลาดได้ยังไงเนี่ย ที่ 8 ครับผม ไม่ได้อะไรเลยครับ เซ็ง <coughs> เอาไต่เพื่อนไปแล้ว นั่นคว่ำ แล้วมันต้องมาคว่ำรอบสองเนี่ย ให้มันแพ้เนี่ย ไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยว เฮ้ย มาตกอยู่ข้างในออกไม่ได้ เดี๋ยว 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 รีสตาร์ทก่อน โอ้โห กระเด็นเข้ามาติดอยู่ข้างในนะครับ โอ้ย ชน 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 ชนทำไม ใครอยากไปรู้ล่ะ ที่ 8 เลยเนี่ย ที่ 9 เนี่ย แล้วมันก็ต้องมาคว่ำรอบสองอย่างนี้ทุกทีเลยนะครับผมทุกคน เอาชน เอาเกิดอะไรเนี่ย อะไร แพ้อีกแล้วนะครับ ไปเปลี่ยนคันมาดีกว่าครับ เอาคัน อ้าว คันนี้ยังไม่ได้ซื้อ ดูผิด เออ คันไหนน้อ คันนี้ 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 เฮ้ย เกือบตายเมื่อกี้ จริงๆ สามแล็บน่าจะดีนะครับผม น่าจะแพ้ดีครับ <laughs> เอา ไป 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 อย่ามาขวาง ไป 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 ไปเร็วๆ ไป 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 เอ้ย เอา ชน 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 อื้อหือ เสียงแบบคล้ายๆ รถแบบ โอ้ นี่ขนาดเบรกแล้วนะ ไปแล้วครับผม ต้องเข้าที่หนึ่งให้ได้ สำเร็จนะครับผม ที่หนึ่งนะครับผม วันนี้ได้ที่หนึ่งนะครับ วันนี้สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กระทืบ แล้วก็กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม